ทีนี้มาดูเมื่อวานนี้เนี่ยน่าจะเป็นข่าวใหญ่ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเลยก็ว่าได้ค่ะกับการแถลงข่าวการจับกุมแก๊งค้ายาเสพติดนะคะจาก ผู้ค้ารายย่อยนะคะติดตามมาจนได้ลูกเป็น ผู้ค้ารายใหญ่นะคะในพื้นที่นะคะคุณผู้ฟังจังหวัดบุรีรัมย์ของเราซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะทางตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็ได้มีการบูรณาการกำลังจับกุมแก๊งค้ายาเสพติดจากผู้ตามจากผู้ค้ารายย่อยนะคะจนถึงรายใหญ่ในพื้นที่ได้ผู้ต้องหามากถึง13คนค่ะยึดของกลางยาบ้าอีก 142,688 เม็ดนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์พรหมทาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะคะพันตำรวจเอกก้องชาติเลี้ยงสมทรัพย์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พันเอกปิยวัฒน์ราชวงศ์รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่26แถลงผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดและก็การตรวจยึดยาเสพติดตามยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์โดยได้บูรณาการร่วมกับตำรวจทหารฝ่ายปกครองสามารถจับกุมเครือข่ายยาเสพติดแล้วก็ตรวจยึดยาเสพติดได้จับผู้ต้องหารายย่อยแล้วก็ขยายผลจนสามารถจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญในพื้นที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์อำเภอคูเมืองอำเภอลำปลายมาศแล้วก็สตึกค่ะซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นนักบินหรือคอยขนย้ายยาบ้านะคะรอขนยาบ้าที่ได้รับมาจากต่างจังหวัดตามคำสั่งของชาวลาวเพื่อที่จะทยอยลำเลียงส่งมอบให้กับลูกค้าตามคำสั่งของชาวลาวนะคะโดยสามารถที่จะทำลายเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญจำนวน1เครือข่ายค่ะจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดได้จำนวน12คดีผู้ต้องหาจำนวน13คนตรวจยึดของกลางยาบ้าจำนวน 142,688 เม็ดอาวุธปืนอีก3กระบอกแล้วก็เครื่องกระสุนปืนอีก24นัดนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังซึ่งทางด้านของพลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์พรหมทาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้บอกนะคะว่าการจับกุมในครั้งนี้นะคะชุดจับกุมได้ทำการสืบสวนหาข่าวแล้วก็เริ่มทำการจับกุมตั้งแต่กลุ่มผู้ค้ายารายย่อยแล้วก็สืบสวนขยายผลต่อไปจนสามารถจับกุมได้เป็นเครือข่ายนะคะทั้งเครือข่ายเลยเป็นเครือข่ายสำคัญอีกหนึ่งเครือข่ายนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็หน่วยงานที่ร่วมบูรณาการ กำลังนะคะได้สนองนโยบายรัฐบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ตำรวจภูธรภาค3โดยการขยายผลการจับกุมทำลายเครือข่ายซึ่งการจับกุมทุกครั้งก็ได้มีการทำลายเครือข่ายจนในครั้งนี้สามารถจับกุมได้ผู้ต้องหาแล้วก็ของกลางได้ เยอะเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งผู้ที่ถูกจับกุมก็จะมีอาวุธปืนด้วย เพราะว่าการเดินทางนำยาบ้าไปส่งมอบให้กับลูกค้าทำให้กลุ่มผู้ค้าเนี่ยจวนตัวอาจจะต้องมีการใช้อาวุธได้ ซึ่งอาจจะต้องมีการป้องกันตัว แล้วก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมในการเข้าจับกุมของเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะต้องดำเนินการตามหลักของกฎหมาย แล้วก็ตามยุทธวิธีตำรวจในการใช้อาวุธ เริ่มตั้งแต่เบาไปหาหนัก ซึ่งก็เป็นไปตามขั้นตอน แล้วก็ถ้าหากว่ามีอันตรายใกล้จะมาถึงตัวตามกฎหมายแล้วนะคะตำรวจก็สามารถป้องกันตัวเองได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ จะใช้วิธีการจับกุมโดยละมุนละม่อมที่สุด เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการสูญเสียทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ปฏิบัติการนะคะผู้ปฏิบัติแล้วก็ผู้จับกุมนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องเราถ้าหากว่าเห็นพฤติกรรมที่น่าสงสัยของบุตรหลานหรือว่าคนแถวบ้านก็ขอให้ช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะ แล้วก็แจ้งไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ให้ช่วยกันนะคะในการที่จะมาดำเนินการต่างๆ นั่นเอง เพื่อที่จะไม่ให้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนคนอื่นๆนะคะ เพราะว่าผู้ที่ค้ายาค้าไปแล้วคนที่ซื้อไปเสพไปก็หลอนอาจจะทำให้ทำร้ายร่างกายนะคะ คนที่อยู่ในครอบครัวก็ได้นะคะ